อยู่ในส่วนสวนเบญจกิติเหมือนกันนะคะ แต่เป็นสะพานเหล็กนะคะ มีผู้คนทำงาน ร่มรื่นมากค่ะข้างใน ด้านนอกจะเป็นคล้ายๆหนองน้ำใหญ่นะคะ ทะเลสาบเนาะ ถ้าจะเรียกภาษาไทย <laughs> ภาษาบ้านเฮาก็หนองน้ำเนาะ ข้างนอกนะคะ แต่ด้านในจะเป็นเหมือนที่ฟื้นฟูต้นไม้ใหญ่อะค่ะ เขาเขียนให้ความรู้ไว้ว่าสถานที่ฟื้นฟูต้นจามจุรี เกิดการเสียหายอย่างหนักในรากชั้นล่างนะคะ เพราะว่าการก่อสร้างแถวๆนี้เยอะมากนะคะทำให้รากไม้บางต้นตายไปนะคะ ก็เลยเกิดการฟื้นฟู แถวนี้เต็มไปด้วยต้นจามจุรีหรือต้นสามสาบ้านเฮาแหละพี่น้อง มีแต่ต้นใหญ่ๆค่ะ ร่มรื่นมาก ยายเองก็เพิ่งรู้นะคะว่า ในนี้นะคะ มีสวนสาธารณะที่น่าเดิน <laughs> ที่น่าเดินหน้ามาเที่ยวเนาะ มาเที่ยวผ่อนคลายนั่นแหละ ส่วนใหญ่ก็จะไปสวนลุมสวนหลวงร.9เนาะใกล้ๆ นี่ค่ะ ต้นจามจุรีจะยืนสมัยก่อนที่ยังไม่ทันบูรณะซ่อมแซมเนาะก็จะตายกันอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เขาก็เลยมีการซ่อมรากเนาะพูดง่ายๆ ซ่อมรากนะคะ รากต้นจามจุรี น่าชมมากนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นสปริงเกอร์ให้น้ำนะคะ แต่ข้างในไม่ร้อนนะคะ ร่มรื่นมากเลย อยู่ใกล้สถานี BTS อโศกบางนานะคะ เข้ามาในซอยประมาณ2 กิโลพี่น้อง นี่ค่ะ ประมาณนี้ต้นจามจุรียักษ์ นึกถึงจังหวัดอะไรนะ มีต้นจามจุรียักษ์ จังหวัดเป็นแลนด์มาร์กเนาะ จังหวัดกาญจนบุรีสิ <laughs> แต่ที่นี่ไม่ใช่นะคะ ใจกลางกรุงเทพ สวนสาธารณะใจกลางกรุงเทพนะคะ มองไปรอบๆนะคะ เต็มไปด้วยตึกนะคะ ตึกตึกตึกพี่น้องตึก ใหญ่โตใหญ่โตใช้ได้เลย ก็จะมีประชาชนนะคะมาเดินเล่นเดินถ่ายรูปกันบ้าง เราก็หลบๆเขาหน่อยเนาะ สวยมากค่ะ สวยมาก ตรงนี้ก็จะมีทางให้เราเลือกไปนะคะ มีสองไปฝั่งโน้น แล้วก็ยาวค่ะ ไปทางฝั่งนี้ยายเลือกมาฝั่งนี้เนาะ มองไปด้านนอกสวนนะคะ จะเจอตึก ตึกสูงค่ะ ตึกสูง แถวนี้ตึกสูงพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตึกสูง แต่สะพานก็จะสูงจากพื้นดินประมาณตึกสองชั้นนะคะ สองสามชั้นเลยแหละ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ว่างๆ นะคะ มาเที่ยวมาเดินมาวิ่งออกกำลังกายได้นะ ปลอดภัยนะคะ มีผู้คนทำงานในนี้เนาะ มีเจ้าหน้าที่เฮ็ดงาน มียาม มีแม่บ้าน มีคนสวนนะคะ ดูค่ะ การก่อสร้างในกรุงเทพฯ เนาะ ถ้าเราไม่ออกบ้านเราก็จะไม่รู้ว่ามีอะไรรอบๆ นะคะ ยังยาวไกลนะคะ สะพานนี้น่าจะหลายกิโล ก็ไม่ได้อ่านเนาะ ตอนขึ้นมาเขาจะบอกอยู่ว่า ความยาวเท่าไหร่ ยายก็ขออนุญาตนะคะ อุ้ย ไหนตัวอีกาดำๆ เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นไหมคะ มันร้องเสียงดังลั่นเลย ไหนอะ เห็นไหมคะ ส่งเสียงร้อง อ้อ เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ไง ดำๆ นี่ค่ะ นั่นแน่ เขาเคลื่อนตัวแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณเพื่อนๆ ยายเองก็ไม่ค่อยได้มีเวลาไลฟ์เนาะ ตรงไปก็คือตึกสูงนะคะ สะพานเรายังไม่สิ้นสุดนะคะ แต่รู้สึกจะร้อนนะ ข้างล่างมองลงไปก็จะมีเขาปลูกต้นไม้ดอกไม้ด้วยเนาะ แดงๆ ส้มๆ นะ ร่มรื่นค่ะ ร่มรื่น ใครอยู่ไม่ไกลก็มานะคะ มาเดินออกกำลังกายกัน ขอบคุณมากนะคะ ญาดาขอจบคลิปนี้ก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ